สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับตำแหน่งของงาน ร้านขายยานะครับของคุณแชมป์นะครับเพราะว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคุณแชมป์จริงจังเลยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเห็นว่านะครับแบบมันก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับก็เลยขออนุญาตนะครับใช้คลิปนี้ครับในการอธิบายส่วนต่างๆให้กับคุณแชมป์ได้รับฟังได้รับทราบนะครับผม วันที่ผมไปหน้างานนะครับก็อย่างที่ผมได้ คุยกับคุณแชมป์มานะครับก็คือเราจะใช้ตัวตู้นะครับแทนผนังกั้นห้องไปเลยนะครับก็คือเราจะไม่มีการกั้นผนังเบานะครับไม่มีการกั้นผนังยิปซัมนะครับก็คือจะใช้ตัวตู้นี้ครับทั้งหมดครับเป็นการแบ่งโซนห้องไปเลยนะครับ โดยนะครับตู้สูงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับตู้สูงตรงนี้ครับจะมีตู้สูงอยู่2ใบมันก็จะทำหน้าที่นะครับในการปิดบังช่วงเสาไปนะครับอาจจะไม่สามารถเก็บของได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหน้าที่หลักๆของมันเนี่ยครับคือการปิดช่วงเสาของตัวอาคารนะครับ ด้านตรงนี้ครับก็จะเป็นตัว เคาน์เตอร์นะครับเอาไว้คิดเงินนะครับส่วนผนังนะครับสีผนังกับสีฝ้าเนี้ย อาจจะเป็นสีขาวทั่วๆไปก่อนนะครับผมตัวด้านหน้าครับที่เราเห็นนะครับตรงประตูทั้งหมดตรงนี้ครับก็จะเป็นประตูอลูมิเนียมที่เราสั่งทำเข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าของจริงตอนนี้ครับมันยังเป็นร้านโล่งๆอยู่นะครับมีแค่ประตูบานม้วนด้านหน้าเองนะครับร้านยาอาจจะต้องแบบมีประตูอลูมิเนียมแล้วก็กั้นกระจกแบบนี้ครับให้ครบทุกอันนะครับผม ตัวตู้ยานะครับตรงนี้เลยครับที่เป็นตู้กระจกอันนี้นะครับเราก็จะมีการติดผ้าม่าน ติดเป็นม่านม้วนนะครับผมไม่ใช่ผ้าม่านขอโทษทีนะครับติดเป็นม่านม้วนนะครับทั้งหมดทุกตู้เลยนะครับรวมถึงตู้ด้านหลังด้วยนะครับก็จะใช้เป็น ม่านม้วนนะครับติดทั้งหมดเลยอันนี้ครับเราอาจจะติดที่ตัวตู้เลยก็ได้หรือว่าจะติดที่บนฝ้าก็ได้นะครับผม ในใบเสนอราคาครับผมจะมีการเสนอราคาที่เป็นตัวกระเบื้องยางแล้วก็ปูเป็นลายก้างปลาแบบนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับพื้นของตัวอาคารเองเป็นพื้นกระเบื้องอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับอาจจะดูไม่ค่อยน่าใช้งานเท่าไหร่ฉะนั้นเองนะครับในส่วนนี้ผมก็อยากจะเป็นการปูนะครับให้มันดูเก๋ไก๋ขึ้นมานะครับก็เลยตัดสินใจครับเลือกเป็นลายก้างปลาเข้ามาครับทำให้ร้านตรงนี้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ โอเคครับก็ถ้ามีส่วนไหนครับยังขาดตกบกพร่องก็รบกวนคุณแชมป์แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมจะได้รีบทำการปรับแบบให้ครับขอบคุณมากครับ